มาที่การช่วยเหลือชาวนากันบ้างนะคะทางสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะค่ะก็เล็งที่จะให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะนำสภาพคล่องของธนาคารค่ะมาสำรองจ่ายให้กับชาวนาก่อนที่จะมีเงินกู้ก้อนแรกมาถึงนะคะในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ค่ะขณะที่สภาพคล่องของธกส.เองล็อตแรกก็จ่ายไปหมดแล้วนะคะจำนวนทั้งสิ้น 40,000 ล้านบาทค่ะแล้วก็คาดว่าจะมีการจ่ายให้ชาวนาครบทั้งหมด 90,000 ล้านบาทค่ะภายในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.รายงานความคืบหน้าการจ่ายเงินจำนำข้าวให้กับชาวนาตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมจ่ายเงินให้กับชาวนาแล้ว 345,647 รายรวมเป็นเงิน 34,722 ล้านบาท นายลักษณ์ วจนานวัฒน์ผู้จัดการธกส.กล่าวว่าธกส.จะจ่ายเงินให้ชาวนาได้ครบทั้งหมด 90,000 ล้านบาทภายในวันที่ 22 มิถุนายนนี้เพราะได้ให้เจ้าหน้าที่ธนาคารทำงานเพิ่มไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์โดยเงินก้อนแรกที่ดึงจากสภาพคล่องของธกส. 40,000 ล้านบาทได้จ่ายไปหมดแล้วซึ่งเร็วกว่ากำหนดเดิมที่กำหนดไว้วันที่ 6 มิถุนายนนี้ ด้านนางสาวจุฬารัตน์สุธีธรผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.กล่าวว่าหากธกส.ใช้สภาพคล่องจ่ายเงินล็อตแรกให้กับชาวนา 40,000 ล้านบาทไปหมดแล้วในระหว่างที่รอเงินกู้ก้อนแรกที่จะเข้ามาในวันที่ 6 มิถุนายนนี้จะขอให้ธกส.ค่ะนำสภาพคล่องของธนาคารที่ยังมีอยู่สำรองจ่ายเพิ่มไปก่อนส่วนสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.จะทบทวนแผนการกู้เงินใหม่โดยต้องการเบิกเงินทั้งหมดจากเงินกู้ก้อนแรก 50,000 ล้านบาทจากเดิมกำหนดเบิกเงินในวันที่ 6 มิถุนายนนี้จำนวน 30,000 ล้านบาทและวันที่ 13 มิถุนายนนี้อีก 20,000 ล้านบาท